ต้องยอมรับนะคะว่าถือว่าเป็นหุ้นที่หลายคนให้ความสนใจย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะในฐานะที่เราเองก็เป็น ไอ บี ให้กับทางด้านของตัว OR ด้วยนะคะ ธุรกิจหลักของ OR มีอะไรบ้างมีความน่าสนใจในมิติไหนบ้างคะ
ครับจริงๆก็มีสามกลุ่มธุรกิจหลักนะฮะอันแรกคือธุรกิจน้ำมัน
อืม
ธุรกิจน้ำมันนี่ก็คือเราเห็นอยู่แล้วสถานีบริการน้ำมันปตท
ค่ะ
ใช่ไหมครับอันนี้คือสำหรับรายย่อยแล้วก็ยังมีที่เขาเรียกว่าเป็นตลาดธุรกิจน้ำมันสำหรับการพาณิชย์ก็คือพวกก๊าซหุงต้มที่เราใช้ปิโตรเลียมเหลวน้ำมันเครื่องบินพวกผลิตภัณฑ์หล่อลื่นน้ำมันเตาอันนี้คือธุรกิจน้ำมันนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นอันดับหนึ่งถ้าดูสถานีบริการน้ำมันปตทอย่างเดียวเนี่ยก็มีเกือบ สองพัน สาขาละทั่วประเทศนะครับอันที่สองเนี่ยก็คือที่เป็นธุรกิจค้าปลีกก็คือ
ค่ะ
retail แล้วก็ธุรกิจอื่นๆนะครับหลักๆที่เราเห็นรู้จักกันดีก็คือคาเฟ่อเมซอน
อืม
ซึ่งวันนี้คาเฟ่อเมซอนมีประมาณสัก สามพัน กว่าสาขาในประเทศไทย
ค่ะ
นะครับไม่น่าเชื่อนะฮะเราเป็นแบรนด์กาแฟที่มีสาขามากเป็นอันดับหกของโลก
อืม
นะครับนอกจาก Amazon แล้วเนี่ยเราก็ยังมีพวกอาหารอื่นๆเช่นพวกเอ่อ Texas Chicken ดิ่มซำฮั่วเซ่งฮงนะครับเอ่อชาเพอร์รี่ทีแล้วก็ยังมีร้านสะดวกซื้อที่เป็น own brand ก็คือ Jiffy แล้วก็มีสัญญา Exclusive กับตัว ซี พี ออล
ค่ะ
อันนี้คือธุรกิจที่สองนะครับธุรกิจที่สามก็คือธุรกิจในต่างประเทศก็จะมีสถานีบริการน้ำมันปตทมีคาเฟ่อเมซอนเหมือนกันนะครับซึ่งวันนี้เราไปสิบประเทศทั่วโลกละประเทศหลักๆที่เราโฟกัสเนี่ยก็คือกัมพูชาลาวแล้วก็ฟิลิปปินส์ครับ
ค่ะ
อันนี้คือธุรกิจหลักๆ
อือฮึค่ะแล้วแนวโน้มของแต่ละธุรกิจเป็นไงคะ
เอ่อผมคิดว่าสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยคือถ้าดูสถานีบริการปตทเนี่ยเราไม่ใช่แค่สถานีบริการเราเป็นแพลตฟอร์ม
ค่ะ
ซึ่งรวมทุกอย่างเข้ามานะครับซึ่งถ้าดูแนวโน้มการเติบโตในอนาคตเนี่ยผมผมเอาทีละอันละกันนะครับถ้าดูสถานีบริการเนี่ยจากวันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยเราก็จะเพิ่มไปอีกประมาณสัก สองพันห้าร้อย สาขา
อืม
ในอีกสามปีข้างหน้านะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราก็จะเพิ่มพวก
ค่ะ
Premium Product
อืม
พวกน้ำมันที่เป็น High Performance ต่างๆนะครับธุรกิจที่น่าจะโตเยอะที่สุดเนี่ยก็คือธุรกิจที่เป็น Non Oil
ค่ะ
ก็คือพวก Cafe Amazon ซึ่งปัจจุบันนี้ สามพัน กว่าเนี่ยเราจะเปิดเป็นอีก ห้าพัน กว่าสาขานะครับเราจะขยายต่อเนื่องทั้งในเรื่องการสร้างโรงงานเบเกอรี่โรงงานผสมผงเครื่องดื่มนะครับสร้างศูนย์กระจายสินค้า นอกเหนือจากคาเฟ่อเมซอนเนี่ยตัวอื่นเช่นพวก Texas Chicken ตัว เซเว่น อีเลฟเว่น ก็จะเปิดเพิ่มให้มีครบทุกสถานีบริการทั่วประเทศ
ค่ะ
นะครับ ในส่วนที่เป็นต่างประเทศก็จะขยายต่อเนื่องไม่แพ้กันนะครับ
อืม
นอกเหนือจากสามประเทศที่ผมเรียนแล้วเนี่ยก็ยังมีที่เวียดนาม
อือฮึ
ซึ่งตอนนี้เราร่วมมือกับตัว Central Retail จะขยายตัวคาเฟ่อเมซอนในเวียดนาม
ค่ะ
นะครับ ในเมืองจีนก็เช่นเดียวกัน
อืม
ในประเทศโอมานเนี่ยเรามอบสิทธิ์เป็น Master Franchise ให้บริษัทน้ำมันแห่งชาติโอมาน
อืม
เพื่อจะไปขยายคาเฟ่อเมซอน
ค่ะ
นะครับ เพราะผมคิดว่าเรื่องการเติบโตเนี่ยก็จะมีทั้งธุรกิจที่ไล่เรียงกันไปอย่างเมื่อกี้ที่เรียนไปแล้ว
อือฮึ ค่ะ
ครับครับคุณอนุวัฒน์ครับทีนี้เนี่ยฟังแล้ว prospect ดูสดใสทีเดียวนะฮะแต่ขณะเดียวกันโลกนี้ไม่มีความแน่นอนเลยนะฮะความเสี่ยงมีอะไรบ้างที่คิดว่านักลงทุนเองควรที่จะต้องจับตามองเป็นพิเศษครับ
อืม
เอ่อสำหรับธุรกิจเนี่ยผมคิดว่าธุรกิจน้ำมันก็แน่นอน มันมีเรื่องของความผันผวน
อืม
ของราคาน้ำมันนะครับ ซึ่งอาจจะกระทบผลดำเนินงาน ซึ่งนั้นเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่เอ่อควบคุมได้ยากนะครับแต่ว่าธุรกิจหลักอันหนึ่งเนี่ยในธุรกิจน้ำมันเนี่ยที่เป็นเอ่อสถานีบริการเนี่ยมันเป็นตัว
อ่า
margin เพราะฉะนั้นเนี่ย margin มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไม่ได้มากเท่าไหร่นัก
ค่ะ
นะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของราคาน้ำมันบ้าง
อืม
ในธุรกิจที่เป็น non oil เนี่ยเอ่อมันก็เป็นเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจโดยรวม
อืม
แล้วก็ความสามารถในการจับจ่ายใช้สอยนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าดูในช่วง เก้า เดือนที่ผ่านมาที่เราเจอสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยเอ่อตัว เซเว่น อีเลฟเว่น เองหรือว่าตัว Cafe Amazon เองเนี่ยก็มีความกระทบบ้างแต่ว่าไม่ได้เยอะเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับ แล้วก็แผนในการเปิดสาขาของ Cafe Amazon เนี่ยก็ยังเปิดได้ตามเป้าที่ต่อเนื่อง
อืม ค่ะ
นะครับ สำหรับถ้าเป็นตัวหุ้นเองแน่นอน ความเสี่ยงมันก็คือความผันผวนของของตลาดหลักทรัพย์ละ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ถ้าเราดูในแง่ของอนาคตที่เป็นเรื่องเทรนด์อุตสาหกรรมพลังงานไฟฟ้าหรืออี
อืม
วี แบบนี้เป็นต้นนะคะ หลายคนก็ตั้งคำถามว่า เอ๊ะ แล้วธุรกิจที่ยังเป็นปั๊มน้ำมันแบบเดิมเนี่ยนะคะ จะมีการเปลี่ยนหรือเปล่า จะกระทบมากน้อยแค่ไหน รวมถึงการระดมทุนในครั้งนี้เนี่ย ก็ยังไม่ได้เห็นนะคะ นัยยะที่ไปเทรนด์ในธุรกิจแบบที่เป็นพลังงานไฟฟ้ามากนักเนี่ย
อืม
เราอยากจะตอบคำถามเหล่านี้ยังไงคะ
สำหรับ อี วี เราเราคิดว่า OR เนี่ยเขาน่าจะเป็นคนที่ได้ประโยชน์นะครับเมื่อกี้อย่างที่ผมเรียนว่า
อืม
วันนี้สถานีบริการเนี่ยเราเป็นแพลตฟอร์ม
ค่ะ
อืม
ซึ่งเราจะมีทั้งร้านอาหารมีธนาคารพาณิชย์เต็มไปหมด ซึ่ง อี วี Charging Station เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งใน Product ที่จะใส่เข้าไป ซึ่งวันนี้จริงๆแล้วทาง
อืม
OR เนี่ยเขาเริ่มแล้วนะครับ เขามีตัว
อืม
อี วี Charging Station เนี่ยอยู่หลาย Station เหมือนกัน แล้วก็พยายามที่จะ roll out คือผมคิดว่าวันนี้มัน อาจจะเร็วไปสักนิดหนึ่งที่จะบอกว่าควรจะลงทุนในรูปแบบไหน เพราะว่า
อืม
เอ่อ อี วี ที่ใช้ในเมืองไทยนี่ก็ยังไม่เยอะ
ค่ะ
สัดส่วนของรถ อี วี เนี่ยก็ยังน้อยอยู่ แต่ว่าในเรื่องของงบลงทุนเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเขาจะเผื่อตัวนี้ไว้แล้วเหมือนกันนะครับ
อืม